มาแล้วครับ นี่คืออาหารที่ผมสั่ง นี่คือเรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะ ข้าวซอยยำ ร้านนี้ขนมเส้นของแม่ ขนมเส้นนะครับ เดี๋ยวจะคลิปให้ดู อันนี้อร่อยนะครับ อร่อยที่สุดในสามโลกเลยครับ นี่ขนมเส้น อยากให้มาชิมนะครับ อยากให้มาชิม แล้วก็อันนี้ด้วย นี่ยำ ดูฝีมือการยำ เฮ้ย อร่อย น่าอร่อยนะครับ มีถั่วด้วย มียำ ครับ ก็ลองมาชิมดูนะครับ ที่ตลาดคนจีน ที่หลังไนท์พลาซ่านะครับ นี่ ตลาดตรงนี้ นี่ผมก็มากินกับแม่สองคน รับรองความอร่อย เยี่ยม นี่คืออาหารเช้านะครับ มาตลาดกับแม่นะครับ อร่อยแน่นอน เยี่ยม ใครสนใจก็มาได้นะครับ ตลาดหลัง